เอามาดูของใหญ่แล้วบ้างครับ ทำความสะอาดทางเนาะ เลี้ยวแล้วครับ เอา วีโหดเหลือเกินครับ ตัวนี้ <laughs> บดอัดครับบดขยี้เข้าไปเลยครับ <laughs> โอ้ เอา แม่ โหดจริงๆครับตัวนี้ <laughs> ทำการต่อ เครื่อง ทำความสะอาดแล้วครับ ตอนนี้นี่เวลานี่ห้าโมงเย็นแล้วครับ ห้าโมงเย็นจะเข้าหกโมงเย็นแล้วครับ เอาครับเรามาดูการทำงานของ เครื่องทำความสะอาดครับ โค้งร้อยศพครับ ดูครับ กรมทางกำลังจะทำความสะอาดทางครับ เพื่อจะไม่ให้มันลื่นเนาะ โอ้ฝนตกครับ โคกระบือซิ่งมาอีกครับ โอ้รถเยอะครับวันนี้ ห้าโมงเย็นแล้วครับ ดูครับ โอ้วัยรุ่นผลไม้ครับ เป็นวัยรุ่นผลไม้เนาะ ผลไม้ด่วนครับดูครับว่าจะขึ้นไหวไหมลื่นไหม โอ้ว่าจะรีวิวรถ ทำความสะอาดครับ พอดีครับไปบรรจบกันเนาะ ดูครับว่าจะลื่นไหม คันเร่งจะมีสะดุดไหม โอ้ไม่สะดุดครับ ได้อยู่ได้อยู่ อู้ยรถเยอะอีกต่างหากครับน้อง ได้โบกรถไว้เลยครับหยุดก่อนเนาะ กลัวแต่รถใหญ่มาแรงครับ จะเอาไม่อยู่เนาะ ทำความสะอาด ตรงเนิน ฉุกเฉินครับ ดูครับขนาดคนนี่ ยังแบบลงเหมือนจะวิ่งเลยครับ มันจะเบรกไม่อยู่เนาะ แต่ผมว่านี่ไม่น่าให้เอากระบะมาจ่อแบบนี้ครับอันตรายเนาะ บางทีกลัวตัวนู้นครับน้ำหนักเยอะครับ พี่ใหญ่กับยูดีเนาะ น้ำหนักเยอะนี่อันตรายครับ กลัวจะเอาไม่อยู่เนาะ ทำความสะอาดเป็น เป็นเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงแล้วก็ดูดกลับเข้าถัง อีกถังหนึ่งครับ ถังหนึ่งจะเป็นน้ำสะอาดแล้วก็ถังหนึ่งจะเป็นน้ำ ที่ดูดกลับคืนไปจากถนนครับ เดี๋ยวไปจัดมุมสูงๆให้ครับ เอ๊ะไม่ทราบว่ารถเป็นอะไรครับ น่าจะหลบรถครับ แอบให้รถเล็กลงครับ กลัวรถมาซ้อนท้ายกันเนาะ กลัวรถใหญ่มาครับ มุมสูงครับ อยู่ที่ ทางฉุกเฉินครับตรงนี้เนาะ โอ้หญ้ารกครับ หญ้ารกไปนิดพี่น้อง ไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับ นี่ครับ ตอนนี้นี่ หกโมงหกโมงเย็นแล้วครับ เขาก็ยังทำงานอยู่เนาะ กลัวจะไม่เสร็จ ต้องรีบทำครับเพราะว่ามันลื่นเนาะ ส่วนเมกานี่ก็ยังขึ้นไม่ได้ครับดูครับ สามรอบแล้วครับ <laughs> สามรอบไม่ไหวเนาะก็เลยต้องจอดนิ่งก่อนครับ โอ้ยรถสวยวิวสวยอีกแล้วครับพี่น้อง วิวสวยมากครับ ที่โค้งร้อยศพครับ โอ้จะมี วัดอยู่ตรง นั้นครับนี่เนาะ ดูครับ อยู่ในหุบเขาครับ วัยรุ่นเมืองเลยครับที่นี่ วังสะพุงจังหวัดเลยโค้งร้อยศพ รถสวยวิวสวยครับ <laughs> โอ้ มีรถไถด้วยครับ ไม่รู้ว่าเอามาลาก เมก้าหรือเปล่า ป๋าจ้างมาลากหรือเปล่า นี่ครับถ้าฝนตกเนาะเดินออกมาตรงนี้ครับ ออกซ้ายไปเลยครับ มันจะให้ตัวอยู่ตรงป้ายพอดีเนาะ จะเบารถได้ครับ จะให้กำลังรถกลับขึ้นมาได้พอดีตรงนั้น ไปต่อครับ มาดูการทำงานครับ ของใหญ่เนาะ <laughs> โอ้ถอยขึ้นเนินได้ครับ ยอมรับเลยครับ รถก็หนักนะครับมีน้ำด้วยเนาะ ไม่ใช่ว่าไม่มีน้ำครับ โอ้ดูครับถอยขึ้นเนินได้ครับอยู่ดีครับ ยอมใจเลยพี่น้อง <laughs> เขาเอาหน้าขึ้นยังขึ้นไม่ไหวครับนี่ถอยขึ้นได้ครับอยู่ดีครับ เป็น เครื่องแรงดันน้ำเนาะดูครับ เป่าเพื่อให้ฝุ่นที่เกาะถนนอยู่นี่กระเด็นขึ้นมาแล้วก็ เครื่องก็จะดูดกลับเข้าไปในถังน้ำในรถอีกครับ ตอนนี้นี่เวลาก็ประมาณ หกโมงครึ่งแล้วครับ ยังสว่างอยู่เนาะ ทีมงานนี่ก็ทำงานไปเรื่อยครับ ดูครับ ดู ป้าย สามสิบครับดูว่าจะ เป็นยังไงทำแล้ว ก็ไม่เท่าไหร่ครับ ว่านะ <laughs> พื้นที่ทำมัน มันไม่กว้างเท่าไหร่ครับดูครับรถคันเล็กๆและเป็นเครื่องดูดฝุ่นครับ ดูครับ แตกต่างไหมดูสิ นั่นครับ เป็นรอยอยู่ครับฝั่งเลขศูนย์เนาะ ก็ดีกว่าไม่ทำเนาะ <laughs> รถสวยวิวสวยครับ โอ้ยอมใจเลยครับถอยขึ้นไปบนเนินได้ <laughs> อยู่ดีเนาะ ของเขาดีครับ ฟังแต่ชื่อก็พอแล้วครับ อยู่ดี โอ้ป๋าแกจะลองอีกรอบแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวรอ หลุดโค้งนี้ไปก่อนครับ รถด่วนนี่ก็ขึ้นมาอีกคันนึงครับ นู่นครับ ขึ้นมาอีกแล้วครับคันหนึ่ง ดูให้หลุดโค้งนี้ไปก่อนครับ โค้งตรงนี้นี่อันตรายที่สุดเนาะ ตามความคิดผมเนาะมันจะแคบ ตรงโค้งพอดีครับ น่าจะขยายออกมากกว่านี้เนาะ รอยอุบัติเหตุนี่ก็นั่นเลยครับฝั่งซ้าย ไปเรื่อยเลยครับ มันแคบ แคบจัด โอ้เริ่มปล่อยรถลงอีกแล้วครับ โอ้วิวสวยมากครับวันนี้ โค้งร้อยศพเนาะวังสะพุงครับ ปล่อยรถแล้วครับ ปล่อยรถไล่ตูดมาอีกแล้ว โอ้ทำงานกลางคืนพี่น้อง นึกว่ารถจะไม่เยอะก็เยอะเหมือนเดิมครับ มีพนักงานบอกทางอยู่ครับ หลุดจากตรงนั้นไปก็จะมี เลนให้เข้าซ้ายเหมือนกันครับ ไม่รู้ว่าเขาจะลงไหมโอ้ลงครับ ทำความสะอาดทางครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นี่ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ที่นี่โค้งร้อยศพครับวังสะพุงจังหวัดเลยครับ วิวสวยๆครับ ตรงนี้เนาะ โอ้วิวสวยมากครับที่นี่ ดูครับ หกโมงครึ่งแล้วครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ